คลิปที่สองของวันที่หกธันวาคมพุทธศักราช2567บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพราาาะพรกว่าหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปนโนสุปโตโลกวิชูนุนตตโลปุริสัธรรมสาสถีสถาเทวมนุสานังพุทโธพระพาววติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวาคาโตพระพาวตาธรรมูสันทิตโกอากาลิโกเอเหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังวิน จัจตังเวทิตภูวินยูหิตีบทสวดที่9สังฆานุสติสุปฏิปันโนพระวัตโตสาวกะสังโคอุชุปฏิปันโนพระวัตโตสาวกะสังโคญายาปฏิปันโนพระวัตโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนพระวัตโตสาวกะสังโคยะติทางจตาริปุริสายุคาลิอัถาปุริสายุคลาเอสาพระวัตโตสาวกะสังโคอาหุหเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตลังคุญยะเขตตังโลกาสาติ บทสวดที่10จินดามณีปิยามันตังจินดามณีปิยามันตังยัสสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะะโพตันจะมหาลาชาตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสศกินจิเทโวเย สโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตาปิยากันตังสาริปุตโตพะควันตุเมสาทิลาพังชนาเยมณีจิดาปิยังจัตนังสัพเพเชนะพระหูชนาปิยังมะมะบทสวดที่11สก,กัตตวาสก,กัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังที่ตังเทวะมนุษสานังพุทธเตชะนางโสทินาสันน,นิสสันตุป,ปัทวาสัเพเท,เทว ทุกสัพเพทุกขาวูปาสเมตุเตสกกตวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปสัมมานังธรรมเตชีนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปาสเมตุเตสกกตวาสังฆรรตนางโอสถังอนุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตชีนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูเปสเมตุเต บทสวดที่7ครั้งที่2พุทธานุสติอิติปิโสพระควาอรหังส,มสัมมา,าสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปนโนสุกโตโลกวิทูอนุตรูปุริสาธรรมะสาสถีสถาเทวมนุษยานังพุทโธภคควาติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวากขาโตพระควาตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปัญญิโกปัจ,จตังเวทิตภูวิญโยหีติบทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปนโนพระควโตวสาวากาสังโฆอุชุปฏิปนโนพระควโตวสาวากาสัง ยายะปฏิปโนพระควาวตโตสาวกสังโคสามีจิกติปโนพระควาวตโตสาวกสังโคยติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคาลาเอสะภควัตโตสาวกสังโคอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลณิโยอนุตลังปุญญะเขตตังโลกัสสาติ ปทสวดที่10จินดามณีปิยามันตังจินดามณีปิยามันตังยัสังทาสังโคนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมักโพสันตุนทีปังกาเรเทโวสุโพเสทิกินจิเทโวเยสังโกปัจชังทัสมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตพระควาตุเมสาธิลาภาชั ชนานาเนยชานาณนะเยมณีจิดาปิยงังจัตทนางสัพเพเชนะพออะหุชันาปิยามะมะบทสวดที่11สกัตตวาสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะรัง ตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพทุกขาวูบาสเมตุตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมะังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพสเพพยาวูปาสเมตุตสกัตตวาสังขารัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปาสเมตุเต บทสวดที่เจ็ดพุทธาพุทธานุสติครั้งที่สามอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปนุสุกโตโลกวิทูนอนุตโรปุริสะธรรมสาสถีสถาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติบทสวดที่8ธามานุสติสกวะสวาขาโตภควาตาธโมสันทิติโกอา,กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิกปปจจตังเวทิตภูวิญยูหติติบทสวดที่9สังคานุสติ สุปฏิปโนภควัตโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควัตโตสาวกสังโฆยายปฏิปัโนภควัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัโนภควัตโตสาวกสังโฆยทิทางจตาริปุริสายุคาลิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภควัตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขุเนโยอัญชลีกะและนิโยอนุตตรังคุญยะเขตตังโลกาสาติบทสวดที่สิบจินนามณีปิยังมันตัง ชินดามณีปิยามันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตาวังมัดโปสันตุนอยทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสกุปัจชังทัสมิงกินเนวัตตาปิยากันตังสาลิปุโตภควันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนะพระหุชนะปิยังมะมะบทสวดที่11ครั้งที่3สัตกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอนุตมังวรังหีตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนสุธินาสัน นัสสันตุปัทวาสเพทุกขาหูปาสสเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัสมะนังธรรมาเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพพระยาหูปาสสเมตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูหนึ่งยังปาหุราหูปัสมังธราเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาหูปาสสเมตุเตบทสวดที่12ชินนบัญชร เชยาสนากตาพุทธาชีวามารังสวาห,าหนังจตุสัจจาสพังพระสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกระราทะโยพุทธาอัตเวีสตินายากาสเปปทิติตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสาราสีสีปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมูทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสพะกุณารัยหะทะเยเมอุ อนุรุธโธสารีปุตโตจะทักคนีโกทันโยปทิทิพาคัสมิมโมคัลานจูจะวามเกทักคินีสววนีไมหังอาสุงอานันทะราหุโรกัส,สโปจูจะมหานามูอุภาสุงวามาโสตกเกเกสตปิทิ พาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะไรมิสินโนสิริสัมปันโนโสพิตโตมุนิปุงคะโวกุมารก,กัสโฟ,โฟเทโรมเหสีจิตตะวาะโกตสโไม่หังวะเทเนนิตนิตจ,จังปฏิถาสิคุณากะไรกะโรปุนโนอังคุริมาโรจะปุจปัปปุปาลีนันทาวัศิลี เทสาปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถระวิชิตาชินาสาวาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตะวันโตชิโมสาระชันตาศีละเตาชานะอังคสุอังคะมังเคสุสังคิตารัตนังปุระโตอาสิทคีเนเมตะสุตตะกังทั ถ้าขัดขังปัจฉตวอาสิวามีอังคุริมาอังคุริมาละกังคันทะมูราปติตาจัอาณาอาดานาติยสุตตะกังอากาสีชะทะนางอาสิสีสาปาการสันทิตาชินานานา,นาวะระสังยุคะสังยุตาสัตปตะปักการะลังลังกตาวาตาิตาทะ สันชาตาพาหิรันทันตุปัทวาเอเสสาวิวิณยังยันตุอะนันตชินาเตชาสาว,วัสโตเมสก,กิตเจนามสทาสัมพุทธ,ธปัญเลชินาปนชรา,ามัชชิมัชชมิวิหรันตังมหีตะเลสุธาปาเลนตุมังสัมเพเต,เตมหาปุริสารภาอิเจวะมันตุ สุขุโตสุรโคชินานุพาเวนะชิตตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตชตาริสังโูสังคานุพาเวนะชิตตังตารายยสัมพานุพาเวนะปาริโตจเจรามิชะปััชเรติบทสวดที่13ภาพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมะพินิมมิตาสาวุธันตังคีมีขรังอุทิตะโคระเสนนะ มะรังธานาธานาที่ธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาวตุเตชยมังคลานี้มาราติเรกะมะกะมะพิชุนทิตะสัพพระัติงโครัมปนาวะระวะกะมะขะถะทังยักขัง ขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสะพาวะตุเตชยมังคลานินาลาคีลิงเชวะรังอิติมักตะภูตังทาวกิจักรมะสนีวะสุทารุนตังสุทารุนันตังเมตัมพุทธศสกะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัสะพระวัตุเตชยมังคลานิอุคิตะคันฆะมหิทัต ทัตทะสุทารุนตังทาวันติโยชนะปังถังคูริมาวันตะอิททีพิสังขาตามโนชิต,ตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชยมังคลานิกัตวานากัตถมุทะรังอิวะคมพินียาจิตใจญะทุขสะวัจะนังชนากามัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิต,ตาวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยมังคลานิสสัจจวิหายะมติสัจจะ ะเทวตุงวาทาพิโรปิตตะมะนังอติทันภูตังปัญญาปทีฉลาติโตชิตวามุน,ามาาน,นินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยมังคลานิดันโทปนันทผู้ผู้ชักขังวิพูทังมหิตทิงปุนเตนะเถระผู้ชักเคนะถ้ามาปัญญอินทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขะหาทิ พุทธาเคเชนะสุทัตถังพรหมังวิสุทธิมิทิภกา,าพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชายามังคะลานิเอตาปิพุทธาชายามังคะรังอัฏฐ,ฐาโยวาจนโทนทิณทินีสระเตมตันติทินวานะเนกวิธินาจุปะทวามิ โมขังสุขังอิทิเคเมยะนโรสปันโยมหากรุณากรุนิโกนาโถหิตายสภานินังปูเรตวาปะระมีสปะปตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะโหตุเตเชยมังครังชยันตูพุชิยามมเลสังกายนังนัตทิวันทานูเอวังตวังชิวิชโยโหติชยันสุเชยมังครังอัปราชิปปัลังเกสีเสปฐะ วิปูกะเรอภิสีเกสัพพะพุทธานังอปันขัปปะตโนปะตโมทติสุนักขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนมูมูสุขโนสุมุตตโนจะยุติทางพรมาจาริสุปัทขินังกายกรรมมังวาจากรรมังปัทขินังปัทขินังมโนกรรมังปณีทิเตปัทขินา ปักขินากตะวาลัพันเถตีปัทขินีพวันตุพวัตตุสัมภะสัมภะมังขะรังรักขันตุสัพพเทวตาสพานุภาเวนะสัทธาโสตีพวันตุเตพวัตตุสัมภะมังขะรังรักขันตุสัพพเทวตาสสัมานุภาเวนะสัทธาโสตีพวันตุเตพระขวัตุสัมภะมังขะรังรักขันตุสัพพเทวตาสพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตุพวันตุเต บทสวดที่14ปันตินณทาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปขะเรโพธิคเรต่หิงต่หิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตภูเชนาโสทิงกะโรนเตนะ ว,วิหามัทธะเลทาลาจัมเชนาวากาจัพพิขโวสารามิกาปนาปฏิอุปาสาาคามีจัตเทจานิคามาจิสราสัปะนภูตาสุขินิตาพระวันตุเตชลาพุชาเยปิจัอันทสัมภวาสังเทชาตาชาอัฐวปติกา นิจญานิจกังธรรมะวะังปฏิจเตสเพทิทุกขะสะกะรุนตุสังขยะธาตุจิรังสตังธรรมูธรรมธรรมัทราชปุขาสังโฆโหนตุสมักสมักโควะอัตถา,าจะหิตตะจะอัมเหรักขันตุสัมโพสัมเพปิธรรมะจารินูวุฒิิงสัมปาปุเนียมะธรรมเมอริยปเวทิตาปวสันปวัส ปันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสารณิธรรมธารังเปเวชันโตกาเรเทว,วูปวสันตูวุธิภาวยะสตานังสัมมิทังเนตุมหิมิมาตาปิตาจะอันตะระชังมิจังรักขันตุปุตตกังเอวังธรรมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาบทสวสดที่15เทวเทวดาอุญโยชนา คชนณะคาถาทุกขับปตตาจนิกทุกขาพยปตตาจนิพยาสูกับปต,ตาจนิสู่กาหุตุสเพปิ ปานิโนโเอตาวะเตจะอัมเหหิสัพพตังพุทธะสัมปะทางสัเพเทวะเทว,เทวนุโมทันตุสัพพะสัมปสิสติยาทานาังทัดันตุสันทานังสีลังรักขันตุสัพทพาภาวนาพิรตตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสัเพพุทตาพระลำปตตาปจิกานัญยะยะสัมภรังอรหันตานังจะเทเชนะรักขันพันธามิสัพโรบทวดที่16สุมังครังคาทาส โหนตุสัมพังสุมังขรังรักขันตุสัพภะเทวดาสภะพ,พุทธานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตะรัน โหตุสัพพังสุมังขงรังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพะธรมานุภาเวนะสุตีโหนตุนิรันตระโหนตูสัพโหนตูสัพพังสูมังขรังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะสุตีโหนตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งศัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชารัตน์ตายด้วยการสวดสะทยายบทสวสดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกไปทั้งขวบเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายปวดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออทุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศษธีเดือนยอดเศษฐีเหลยียนไหว้ครูหกแปดตะลนจุวัตถุมงคลทั้งพวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสาเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเพลสิสาธุ